วันนี้เป็นวันพระค่ะ เราก็เลยจะพาทุกคนไปวัดกัน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงราชมงคลคลองหกและ วิ่งมานิดเดียวเองนะคะ เราอยู่เส้นรังสิตนครนายกค่ะ อีกหนึ่งกิโลกว่าๆนะคะ เราก็จะถึงวัดแล้วค่ะ ซึ่งสถานที่รอบนอกรอบข้างเนี่ยสวยมาก ธรรมชาติสุดๆเลย ถนนเราก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะจนสุดท้ายมันก็จะเป็นลูกรังนะคะ ถึงแล้วเราเห็นป้ายแล้ว จ๊ะเอ๋ ในที่สุดนะคะมิวก็มาถึงแล้วค่ะที่วัดปัญญานันทารามนะคะจังหวัดปทุมธานีซึ่งข้างหลังมิวนี่ก็คือพุทธมหาเจดีย์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองพุทธคยาจากประเทศอินเดียมิวเห็นมาแล้วหลายที่เลยแต่ว่ารู้สึกว่าที่นี่สวยมากเดี๋ยวเราตามมิวเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเหมือนของจริงหรือเปล่าไป ที่อยู่ข้างหน้ามิวนะคะก็คือ สิทธัตถกุมารนะคะซึ่งที่เนี่ยค่ะจะเน้นเป็นพวกปริศนาธรรมนะคะอันนี้ก็จะเน้นว่าท่านประสูติ นะคะคือ ท่านประสูติเนี่ยตามหลัก ที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยท่านเดินได้เจ็ดเก้าเลยนี่ก็จะแบบเป็นแบบจำลองนะคะว่าจะมีเก้าเจ็ดเก้าส่วนด้านบนก็จะเป็นช้างนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แทนบุญญาบารมีนะคะ เรามาตรงที่ฝ่าพระบาทนะคะ ค้นพบว่าเราเจอเหรียญค่ะนี่ก็น่าจะเป็นความเชื่อนะคะว่าวางเหรียญไว้ที่นี่แล้วจะเฮงค่ะโชคดี ว้าวสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสุดยอดมากๆเลยที่นี่ ก่อนทางเข้าวัดนะคะก็จะมีบ่อสี่เหลี่ยมนะคะซึ่งเป็นบ่อบัวก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปถึงพุทธคยาจำลอง <laughs> หมวกปิว และนี่ก็คือซุ้มประตูนะคะหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่น่า Amazing มากๆนะคะนี่ก็คือซุ้มประตูจำลองมาจากประเทศอินเดียเป็นซุ้มประตูรูปปั้นนูนสูงซึ่งทำมาจากอิฐแดงนะคะอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็ที่นี่นะคะก็จะเป็นบันไดที่เดินขึ้นมาสู่จุดชมวิวค่ะเราก็จะได้เห็นพุทธคยาจำลองในมุมที่สูง ไม่ค่อยสูง ในที่สุดค่ะเราก็ได้ถึงเวลาที่จะเข้าไปข้างในแล้วตื่นเต้นมากๆเลยค่ะตามมาเลยนะคะ โหที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมจำลองที่มีเสน่ห์และมนต์ขลังมากเลยนะคะสุดยอดมาก ก่อนที่จะเข้านะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ เคารพสักการะรูปปั้นจำลองของหลวงพ่อปัญญานันทะ และนี่ก็คือภายในของพุทธคยาจำลองนะคะซึ่งก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ค่ะ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ข้างหลังมิวนี้ก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบอินเดียค่ะ หลังจากที่มิวเดินรอบๆนะคะ ก็ค้นพบว่าสถาปัตยกรรมที่เนี่ยสุดยอดมากๆเลย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ได้ไปถึงพุทธคยาของจริงที่ประเทศอินเดีย มิวก็มั่นใจเลยนะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆได้มาที่เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้สัมผัสถึงสถาปัตยกรรม แล้วก็ฟีลลิ่งที่เหมือนกับเราได้อยู่ที่ประเทศอินเดีย และเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ ซึ่งเราจะไปชมภาพสามมิติที่เป็นปริศนาธรรม ตามมิวมากันเลยค่ะ เราเดินหลงกันมารอบนึงค่ะ เราก็จะเดินอ้อมไปอีกรอบนึง เจอแล้วทางเข้า โอ้โห ที่นี่สุดยอดมากเลยนะคะ เพราะว่าศิลปะที่เนี่ย เป็นศิลปะอินเดียค่ะ ศิลปะสามมิติแบบอินเดีย เหมือนกับว่าเราอยู่ประเทศอินเดียจริงๆเลย และมิวก็ได้พาเพื่อนๆมาที่พุทธคยาของจริงค่ะ นี่ไงคะแอนแอน นี่คือภาพสามมิตินะคะ เป็นภาพสามมิติของพุทธคยาที่ประเทศอินเดีย มิวก็กำลังเดินข้ามสะพานอยู่นะคะ ต้องใช้ balance สุดท้ายมิวก็พาเพื่อนๆมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โอ้ ดินแดนซากุระ ถัดมานะคะก็พามาไหว้ที่พระธาตุอินแขวงประเทศพม่ากันนะคะ เรียกว่าเพื่อนๆมาที่นี่ที่เดียวเนี่ยได้หลายประเทศมากๆเลยค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับภาพสามมิติที่นี่ เพราะว่าเป็นภาพสามมิติปริศนาธรรม ซึ่งอยากให้เพื่อนๆตามมาดูนะคะ แล้วก็ มาศึกษาแต่ละภาพนะคะ ก็จะมีธรรมะที่สอดแทรกอยู่ค่ะ สุดยอดเหมือนกับเราได้ไปเที่ยวทั่วเอเชียเลย และด้านในนะคะก็จะมีศูนย์ปฏิบัติธรรม ซึ่งก็ฝากเพื่อนๆติดตามใน อี พี ถัดไปนะคะว่าข้างในศูนย์ปฏิบัติธรรมจะเป็นยังไงกันบ้าง